คุณครูเยาเอ่อพิธีกรนำไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ โพชังภะคะวันตังอภิวัชเชมิ นะคะ โอ้ยเออ ชามาภะคะวะโตภะคะวะตาห้ารังห้าตัว ไอ้ไรลงนกเอียง โอ้ยเออแล้วว่าคุณครูเยาแกชวดผ่านหัน แกชวดพิษตรงมากเลยเออแล้วไปที่ไรแก โอ้ยห้ารังห้าตัวลงนกเอียง บ้าครันเลย โอ้นี่ยอกเออนี่มุกนะครับมุกมุกมุกโอ้แกชวดจัดจีนดู อาจารย์อาจารย์เยาเออ เล่งไม่ได้เลยโอ้เวลาแกชวดนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตนะคะ โอเคคุณน่ารักคุณสุภาพเออ คุณเรียบร้อยคุณครูล่ะคุณครูเออคุณครู อ๋อ มาตาเดือเลยนี่ปัดเพื่อไอ้เจ้ย มึงก้าวไปทำไมเรื่องอะไรอ่ะ ฮะก้าวไปทำเรื่องอะไรใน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 ส่วนในจับชิ้นของนาเชื่อมอ่ะฮะ ในจับชิ้นของนาเชื่อมแข้งอ่ะ ฮะ ก้าวไปไหนก้าวไปในส่วน แกทำส่วนเออ เอกเกษตรกรเหมือนกัน ก้าวไปในส่วนไรแกส่วนกล้วย ก้าวไปในส่วนกล้วยนาเชื่อมก้าวไปทำอะไรก้าวไปตัดต้นกล้วยเลย ก้าวไปตัดต้นกล้วยป่าต้นกล้วยไปไหนป่าไปกินโอ้ มึงกินต้นกล้วยต่างต้นเออ กินต้นกล้วยต่างต้นเนี่ยมันนี่ปลื้อ น้อยปัดปลื้ออยากแกได้กินต้นกล้วยต่างต้นคือปันดีวันนั้นกูไม่บาย ถึงกูไปหาหมอ ถึงหมอตรวจเลือด หมอว่าคุณครับคุณเฉอยครับ คุณเฉอยขาดสารอาหาร คุณเฉอยต้องกินอาหารบำรุงร่างกาย กูว่าอาหารบำรุงร่างกายมีอะไรบ้างครับคุณหมอ เล่งดัดจาริต อาหารบำรุงร่างกายมีอะไรบ้างครับคุณหมอ ทีนี้หมอว่าเพื่อหมอว่าอาหารบำรุงร่างกาย เช่นนมปลากล้วยเป็นต้น โอ้ยรักษาไม่ให้นี่กูวะ มันบอกไปโอดพอนู้แล้วมันกูเล่ ชักไม่กลับแล้วมัน ไปเอาคลันนั่นกูวานมึงอัน ไอ้ไรกันเว้นนั่นที่วะ อืมผมบาคลันนะ อย่าไปตื้อมาตายเชื่อผมอ่านหนังสือไม่ออกมันกล้าใจได้พิษมังเลย ไอ้เชื่อเออ พี่เชยอ่านหนังสือไม่ออกเหรอพี่ เออจริงอ่ะเนี่ย มันมาอ่านเร่งมาอ่านบอกไม่ว่ามันอ่านหนังสือไม่ออก <laughs> นกอีตายโอ่งจะไม่อ่านเรียนหนังสือไปเชื่อกูสองคนอันเออ ไอ้กาโรงเรียนน่ะนุกกันอีตาย แค่น้อยอ่ะนี่แกนี่นี่นี่โรงเรียนวัด เขาพนมไตรรัตน์นี่แหละ อันเออ กาโรงเรียนไอ้เจ้ย ไอ้แกผมเนี่ยชอบได้สู้นเป็นโอ้ อันเออแกกันแกตายโอ่งพน อันเอออ่านหนังสือไม่ออก ไอ้ช่วยเออแกรุ่นนี้ไอ้แกผมอย่างอ่านหนังสือไม่ออกเลยมึงเลย ทำใจรุ่นไหนเลย มันไม่จะได้เรียนหนังสือนี่กู เห็นว่าขึ้นแล้วโรงเรียนขึ้นเลยขึ้นไปเอาลงนกเอี้ยงบนหลังคา ครูที่กูกูกลับบ้านพ่อไปก็กับแม่กูสี่คน ก็ให้ไปโรงเรียนไม่ก็เกือกกลับกูหลักเกือกครูไปกันอ๋อ การเวลากูเนี่ย ฮะแต่คนปี้ได้อย่าพอมาหนังสือไม่ออกสักตัวหนึ่งมึงกี่ได้อันเออ ไอ้วันนั้นไงผม เปิ้นเปลือกุ้ยได้กว่าแกเรามาด้านคนแกมันบูเปิ้นเปลือไอ้เจ้ย วันนั้นก็ไปเอาเขาก้นจอกเลย ก้นตกเออก้นจอกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหน้านี่อันเออเด็กมีหน้าเดือดคน แต่ผมก้นจอกน้ำมันดีท่วมกว่าหลันอยู่กลุ่มกลุ่มกลุ่ม ไอ้เจ้ยไอ้พี่นี่ก็ไปยืนบนต้นดำ แต่ผมขึ้นไปยืนบนต้นดำ ยืนแค่หัวโกงงั้นเนี่ย ตื้อไม้ดาซ้ำได้ตะกาแก้นได้ มึงตายเตี้ยได้บนต้นดำอ่ะไอ้เจ้ยกูได้ที่ลิ้นเลย ตายตีได้ก็ลิ้น ไอ้ลิ้นพี่ได้มาบนต้นดำมันรถทั่ว ไม่รู้เว้นไหนไปก็เกี้ยนล่ะปักไว้ที่หัวโกงเขียนว่าเพื่อขนตกระวังทางลิ้นอ๋อ คนจงระวัง คนจงระวังทาง คนเรา คนเราระวังตอนนี้ ไอ้กูจะอะไรปะ คนพี่ได้บุ คนเราระวังทางลิ้น คน คนเราระวังทาง เดี๋ยวผมต้องเบรกกับตดนะ ขอโทษทีระบายลมมากไปหน่อย เชื่อได้แรงจริงไงช่วยกูยอมรับจริงไงเออ เลยใจโอ้ง คนเราจะไป ไม่ว่ากู ได้แรงนะเออบายใจกูเชื่อเลวแล้วหยัดผมเลยยัดเลยไม่ได้พืชไอ้เชื่อไอ้เปรตนั่นนะ เออ ลูกพี่ลูกน้องกับกูก็จริงไงกูไม่ขอบเลว ไอ้เชื่อนี่เออ เกลียดนี่กูหยัดผมเกลียดตาทุกวัน ปันเพื่อมันเพื่อหรือเกิดเรื่องอะไรปันเพื่อ ปันก้อนเนี่ยหยัดผมไปธุระตั้งจังหวัด ไปธุระตั้งจังหวัดเออไปน้อยไปธุระ ทีนี้ทีนี้กูคว้าลูกเบากูอยู่กับไอ้เชื่อเลย ไม่รู้มันจ้อนลูกเบากูเพื่อกูมึนเม็ด ใช่ไอ้เชื่อ มึงจ้อนลูกเบาไอ้ตองมันเพื่อคือวันก้อนลูกเบาไอ้ตองมาอยู่กับกู อยู่กับมึงเออ ทีนี้คืนนั้น ลูกเบาไอ้ตองมันนอนกับกู ทีนี้พอทักเถียงคืนได้กูยกขึ้นเยี่ยว มึงยกขึ้นเยี่ยวเออกูยกขึ้นเยี่ยว ทีนี้ลูกเบาไอ้ตองมันเดินตามมากัน ทีนี้พอลูกเบาไอ้ตองเห็นกูยืนเยี่ยวลูกเบาไอ้ตองกับมันตามมันตามว่าเพื่อมันว่าลุงเจ้ยครับลุงเจ้ยทำไรอะครับ แต่มึงว่าเพื่อกูว่าอ๋อลุงเจ้ยกำลังร้องเพลง แต่ใช่ไหมบอกว่าเยี่ยวอ๋อเยี่ยวเป็นคำที่ไม่สุภาพ เด็กนี่เปรียบเสมือนพาข้าว อ๋อเออถ้าเราแล่งไม่สุภาพแล่งคำหยาบเด็กมันจำเลยป้าไปพูด โอ้เออก็ว่าดีอยู่ไอ้ช่วยจ้อนลูกบ้ามึงแต่นั่นปั่นเปลือเดือดร้อนมาถึงกูเลย ปั่นเปลือว่าก็กูกลับมาจากสุราษฎร์เลยก็กูไปรับลูกเบ้ากูกลับ ทีนี้คืนนั้นลูกเบ้ากูนอนกับกูแม่ไม่อยู่อันเอออยู่กับลูกเบ้าสองคนกูคืนนั้น ทีนี้พอนอนนอนเลย นอนนอนพอรักเตียงคืนลูกเบ้ากูตื่น ตื่นแล้วมันร้อง ตื่นแล้วมันร้องเออ มันว่าเพื่อมันว่าปอ หนูอยากร้องเพลง โอ้หนูทนไม่ไหวเลยหนูอยากร้องเพลงหนูอยากร้องเพลง ทีนี้กูว่าโอ้เหลียวโรงพรื้โลกตีที่พร่องเหลียวเตียงคืนเหลียวนักกูคนข้างบ้านเลย นอนลูกนอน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 ลับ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 โอ้ยร้อยนะลับลับมึงนะ ลับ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  โอ้มึงใจลูกลับเออกูว่าลับลูกลับไอ้อย่าอย่าอย่าโรงนะอย่าโรงเพลงนะกูคนข้างบ้านนอนลูกนอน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 เออ เออ เออ ใจเธอ โอ้มึงใจลูกเออใจลูกลับลับจริงหรอฮะเออ ทีนี้ทีนี้การลูกกูลับไปเลย พอลับไปได้ทักเจ้าบุกมันตื่นเด้ ตื่นเออตื่นแล้วมันโรงแล้วมันว่าเปอหนูทนไม่ไหวเดี๋ยววันนี้หนูอยากร้องเพลงวันนี้หนูอยากร้องเพลงหนูอยากร้องเพลง แต่มึงว่าเพื่อกูรำคาญแล้วกูตัดปัญหามึงว่าเพื่อกูว่าปันนี้แต่มาร้องตีก้างูพอนี่ ไอ้ลูกนะ ร้องตีก้างูพอหน่อยนะ ร้องนักไม่ได้เดี๋ยวบัดซี่คนเดียวเดี๋ยวนักงูคนข้างบ้านไอ้ลูกนะมาร้องตีก้างูพอเร็วๆนะนุ้ยมาร้องตีก้างูพอหน่อย แล้วกูพาลูกมาตั้งไว้ข้างงูเว้ย หยัดแหม ซอยอะเต็มหูเลย หยัดหมา หยัดแม่ช่วย ซอยเต็มหูซอยเจียงเพลงเลยนะน้ำเยี่ยวเลยหยัดแม่ โอ้ยน้ำเยี่ยวเออมันว่ามาดูนะเออ อร่อยกันเออมึงเล่นะมึงเล่มึงเล่มึงเล่มึงเกิดนะมึงเล่มัน เครียดต่อทุกวันเลยกูเลยไล่เรื่องไอ้แกเออ ไล่เรื่องไอ้เจ้ยนี่เออกูลาบไม่รวยลาบปรือเลวนี่ ปันเพื่ออันตีหนึ่งลาว ถึงไม่กินถึงไม่กินเออเรื่องนี้สุดสุดรอดสุดสุดสดสดร้อนร้อนเลย อันเออ ถึงไม่กินเออไปเลือกทหารเกณฑ์เลยกูถึงไม่เกณฑ์ทหารโอ้เออปัดเพื่อเจ้ามึงเลือกทหารเปลี่ยนจังหวะนุกจานมึงปัดเพื่อวะโอ้ถึงไม่กินเลยกู ถึงไม่กินทหารไปเลือกทหารเลยมึงเออแต่ว่ากูคลาดเขตาย ซอยไม่อยากติดทหารเลย โอ้ไม่อยากติดทหารเออไม่อยากติดทหารเลย ทีนี้ทีนี้ ผู้ใหญ่นุยเลยบอกกูไอ้ทองเออคนควันหักกันเขาไม่เอาทหารอ๋อ ผู้ใหญ่นุยว่าเออคนควันหักเขาไม่เอาทหารต้องเออ นะ เดี๋ยวก็ส่งไปยาไล่มึงเดือดร้อนแหละ แกเตือนโดยความหวังดี บอกโดยความหวังดีเออทีนี้กูพลาด พลาดไปน้อยโอ้ไปนู้นเลย ไปลาดเต้านู้นเลยเต้าว่าเลยลักเลย ไปทำไรลาดทาลาไปต้นควันเลย ไม่อยากติดตาม ทีนี้พอต้นควันได้เสร็จพอหัวเจ้ากูไปหยิบลาแกน้ำพือ กูเดินไปก้าวเท้าไว้เปตานตรวจร่างกาย พ่อกูเดินไปก้าวเท้ามีคนยืนข้าวเท้าก่อนกูอยู่แล้วสองคน กูยืนคนที่สาม มึงยืนคนที่สามเออเปตานมาถึงตามไอ้ตัวแกยืนคนแรกคุณมีโรคประจำตัวไหม อาจารย์ว่าเพื่อผมไม่มีแต่ควันหักครับ โอ้ควันหักเหมือนมึงแฮ ทีเนี้ยเปตานว่าอ้าปากดูสิควันหักจริงไหม ทีเนี้ยพอตอนหาปากกันชี้แย่งรูปาก วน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  เปตานว่าเอ้าควันหักจริงกลับบ้านเลย ไปเลย โอ้ยจานรถตัวเออ เออมึงอ่ะไอ้กวนต้นควันยืนคลาวอยู่แล้วแล ที่นี่ที่นี่ชดเด็ดเลย ปันเพื่อกวนต้นควันยืนคลาวอยู่แล้ว ที่นี่บังเอิญไหนบ้าวันยืนก้อนกูคนหนึ่งลาวเด ที่นี่ เปตานว่าเพื่อเปตานกระตาไม่บ้าวันคุณมีโรคประจำตัวไหม อาจารย์ก็ยืนหน้ามึงว่าเพื่อผมเป็นรัดดวงโบงล่อครับ อาจารย์ว่าพรือก็แกยืนหน้ามึงผมเป็นรัดดวงบงล้อครับ ที่เนี่ยเปตานว่าเพื่อเปตานว่าโก้งโค้งฉีกโบงดูสิ ที่เนี่ยปล่อยตอนจีกโบงกันนี่จีแยกรูโบง เขาดูจีแยกรูโบงเขาดูจีแยกรูโบงไอ้เปี้ยน เขาจีจีแยกรูโบงวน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 ปิดสูดจากพลุดขี้ติดเดียวจีบากกัน เดี๋ยวไปจานว่าเพื่อไปจานว่าเอาเป็นรัดดวงบงล่อจริงกลับบ้านได้ที่เนี่ยสักเดียวก็เรียกกู สักเดียวก็เรียกมึงตุกไส้ตาเล็งมาเตะกู มึงกินแม่แกนิ้วชี้ติดขี้แกไม่ล้าง ติดขี้แกไม่ล้างเลย ไม่ล้าง เรื่องเรื่อง นิ้วชี้ติดแกมือนิ้วชี้เออขี้ติดกันนิ้วชี้แกไม่ล้างเรื่องแปลก ทีนี้ สุขได้ตาเล็กวันนี้กู นิ้วชี้ติดขี้แกไม่ล้าง ทีนี้เปตาว่าเปลือเปตาว่านายทองเข้ามา มึงว่าเปลือกูว่าผมสมัครครับ ผมสมัครครับ ผมสมัคร ว้าว ผมสมัคร เดี๋ยวเจยมึงมาบอกว่าควันหักเรา ไอ้โจ๊ก ใช่มึงมาบอกว่าควันหักตอนกินเกียร์พี่ดูกูเลย ติดมากับดีจีเรื่องเพิดมาดู โอ้ยเออที่มาการคืนนี้ใบใจนี่คว้าไว้กันนะครับนั่งครูปัดหรือว่านั่งปัดนะครับพี่น้องมีงานการไรนะครับสนใจติดต่อกันนะวะ โอ้แนะนำตัวให้ดีเท่ กูอยากเรื่องเมื่อกี้อยากเรื่องอยู่ โอ้ยอย่าลุกลิก ปันเพื่อว่าเอาไม้ว่าสนใจติดต่อนะครับพี่น้องคว้าไว้อีกที่นึงนะครับ นั่งปัดนะครับพี่น้องมีงานการไรนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับนั่นเคยว่าปีหน้ารับนั่งปัดมาแล้วก็แจ้งต่อมือตีตี เอาเด็กวัยรุ่นกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย โอ้ขอบพระคุณนะครับครับแถบเท้าขอบพระคุณ นี่พี่น้องช่วยกันว่าโรอันนี้แกนั่งได้เล่นดีไอ้ยะ เออ โรยคุณเล่นั่งแค่นี้มาท่านเออ เดี๋ยวเล่นั่งเช็ดรำวงกันต่อไอ้ยะ ในคืนนี้พิเศษสุดใครอยากรำวงขอเสียงตบมือหน่อยครับ รำวงถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเออที่คนไม่ตกที่คนไม่ตก เอ้ยมาต้านเออมาต้านนะครับให้พี่น้อง เปิดอู้เปิดตาเปิดใจนะครับรับศิลปินน้องไม้รับนั่งน้องไม้นะครับนั่งพัดหรือว่านั่งครูพัด จากอำเภอชะว่างนะครับไว้หนึ่งคณะด้วย หนึ่งคณะปีหน้าแน่นอนเด็ดขาดวันที่สิบห้าลงที่นี่อีก ไหนขอเสียงตบมือสักครั้งก่อนทีครับ พี่ตะวันครับ พี่ตะวันผู้ติดต่อหนังพัดมา ได้ยินหรือเปล่าพี่ตะวัน ได้ยินเสียงปรบมือหรือเปล่าพี่ตะวันครับ อ๋อพี่ตะวันนั่งยิ้มอยู่ครับ คืนนี้พี่ตะวันพิเศษสุดเลยปีนี้พี่ตะวันนั่งยิ้มเหมือนคนบ้าเมาลูกดมเลย เอ๊ะ เออย่อยเออกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับวันที่สิบห้าเมษายนผมลงบุ๊กไว้เลยนะ ลงคิวไว้เลยนะวันที่สิบห้าเมษายนนะ พระอาจารย์จะเอามัดจำจากนายหนังไหมครับว้า โอ้ยร้อยนะ